ใจเรื่องวันเกิดเลย
ขอบคุณพิธีกรทั้งสองครับ เรียนอาจารย์สุนทรผู้สวยและสวัสดีผู้เข้ารับการอบรมรุ่น สองร้อยยี่สิบเก้า ทุกท่าน
ประทับใจเรื่องวันเกิดอ่ะ
เมียก็เหมือนเมียแต่เมียไม่เหมือนกัน ผมมีแฟนอยู่หนึ่งคน
กี่คนกี่คน ใช่หรือเปล่า กี่คน กี่คน
เราเจอกันตั้งแต่สมัยปวชหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
วันแรกที่เจอกัน ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
เรื่องว่ะเรื่องว่ะ
เราคบกันจนถึงวันนี้ก็
มีผู้หญิงกี่คนเข้ามา
ไม่มีครับไม่มี เดียวใจเดียว
แล้ววันนั้นที่ไปกับนี่อ่ะ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้เนี่ย อยู่
มันถ่ายทอดสดอยู่
แต่ก็สุดอยู่นะ
ลืมหมดเลยลืมหมดเลย
ลืมหมดเลยเนี่ย
วันเกิดวันเกิดวันเกิดประทับใจวันเกิดด้วย ใจวันเกิด
เธอเป็นผู้หญิง
ดีดีหรือเปล่า
ที่ดี และ
โหด
ไม่มีใครเอาเธออยู่ ทุกคนในห้องนี้เป็นที่รู้กันดีว่าเธอเป็นคนยังไง เจอเวลาเธอโมโห
วิ่งมาเลยขับรถกูหนี
ตั้งแต่ โดมเขียว ไปถึงช็อปตะไบ วิ่งไล่ผมทุกคนมอง ไล่มอง วิ่งตามทุกคนในห้อง
อายไหมอายไหม
โคตรอาย แต่ไม่ว่ายังไง ผมก็รัก เพราะผมเป็นรักแรกของเธอ และในอนาคต ผมจะสร้างครอบครัวกับเธอ
ไหน ไหนชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร
คนเดียวมีคนเดียว
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
พี่เกด
แล้วแล้วน้องเมย์อ่ะแล้วน้องเมย์อ่ะ
น้องเมย์ไม่ใช่ แฟนที่น่าอิจฉา ไม่ใช่แฟนที่สวยและน่ารัก แต่คือคนที่อยู่กับเรายามลำบาก
แต่เดี๋ยวก็เลิกแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็เลิกแล้วใช่ไหม